พร้อมลุยทุกภารกิจครับกางเกงยุทธวิธี IX8 Tactical Pants ใส่สบายยืดหยุ่นทนทานจะเดินป่าทำงานหรือเที่ยวก็เอาอยู่ ของมันต้องมีครับท่านครับ กางเกงยุทธวิธี IX8 ทนทานยืดหยุ่นใส่ได้ทุกสถานการณ์ครับ พร้อมลุยทุกกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นการเดินป่า การทำงานหรือใส่ลำลองนะครับ IX8 Tactical Pants กางเกงคาโก้ที่ออกแบบมาเพื่อความคล่องตัวและความทนทานสูงสุด ผ้ายืดหยุ่นครับเป็นผ้าคอตตอนสแปนเด็กนะครับเกรดพรีเมียมใส่สบายระบายอากาศดี เอวยืด smock บวกเป้าสามเหลี่ยมเสริมพิเศษ หมดปัญหาเรื่องเป้าแตกนะครับ กระเป๋าลึกจุของได้เยอะครับ ใส่มือถือ สิบสาม Pro Max และสบายสบายนะครับ เสริมเข่า สอง ชั้นครับ เพิ่มความยืดหยุ่น และรองรับแรงกระแทกนะครับ ดีไซน์เท่ใส่ได้ทุกเพศทุกวัย match ง่ายใส่ได้ทุกวันครับ จัดส่งเร็วครับ ไม่ต้องรอนานครับ เพราะว่า เราส่งภายในประเทศ ประเทศไทยของเรานี่เองนะครับ ฟรีเปลี่ยนไซส์ภายใน เจ็ด วันนะครับ ใส่แล้วไม่พอดีเปลี่ยนได้ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ รับประกันของแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ของเสียหายจากการขนส่งเปลี่ยนให้ฟรีนะครับ กางเกงยุทธวิธีที่คนรักการผจญภัยต้องมีสั่งซื้อเลยตามนี้นะครับ คลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติม และกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้ว